สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกหน่อกันนะคะ จากไร่เกษตรสีทองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็คือเราจะใช้ซาแลมนะคะ มัดนะคะ มัดตั้งแต่ไหนขึ้นไปนะคะ เราจะเอามาหุ้มตรงข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อหน่อยอดกลางนะคะ ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนแสงนะคะ เราจะมัดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงปลูกนะคะ เพราะถ้าปลูกแล้วมันสูงเราจะมัดยากนะคะ ถ้าเรามัดข้างล่างมันจะง่ายค่ะนะคะ เราจะมัดตั้งแต่ข้างล่างก่อนนะคะ หุ้มซาแลนก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูคำถามนะคะ ว่าห่อทำไมนะคะ เราห่อเพื่อลดการคายน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ให้ก้านและยอดโดนแดดค่ะนะคะ เมื่อโดนแดดมากๆเข้านะเนื่องจากว่าเขาเป็นหน่อยังอ่อนแออยู่นะคะ หน่อตัดมาใหม่ๆเนี่ยนะคะ รากเขายังไม่เดินอาหารก็ยังไม่สามารถส่งไปเลี้ยงที่ใบที่ยอดได้นะคะ จะทำให้เขาเนี่ยช็อกนานนะคะ หรือแตกยอดหรือแตกรากช้านั่นเองค่ะ นี่ก็คือการเป็นการช่วยพยุงนะคะ ต้นไม่ให้ ช็อกหรือว่านั่งหลุมนานนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูการเตรียมดินและเตรียมหลุมนะคะ หลุมนี้นะจะเป็นหลุมเก่าที่เราขุดออกเนื่องจากว่าต้นถูกด้วงเจาะนะคะ เราจะเอามาซ่อมนั่นเองนะคะ ทีนี้การหลุมนะคะ การที่เราจะวัดก็คือเราจะวัดจาก ต้องเช็คระยะแล้วก็เช็ค หลุมที่เราจะปลูกก่อนนะคะว่าซ้ายขวานะคะ ตรงกันไหมนะคะ เราจะกากบาทไว้แบบนี้มาร์กตำแหน่งนั่นเองค่ะที่เราจะปลูกค่ะนะคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่จะปลูกปุ๊บนะคะ เราก็จะวัดนะคะ วัดหน่อที่จะปลูกค่ะ วัดหน่อแบบไหนอย่างไรเรามาดูกันนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมอุปกรณ์ในเรื่องของยากันก่อนนะคะ พวกยาบำรุงอาหารเสริมปุ๋ยเนี่ยถือว่ามีผลนะคะ ต่อการเจริญเติบโต จะโตหรือจะรอดหรือจะตายหรือจะเน่าก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ หลุมที่เราเตรียมเนี่ยนะคะ จุดที่ห้ามที่สุดก็คือหนึ่งพวกขี้ไก่ขี้วัวขี้เป็ดประเภทขี้ทั้งหลายที่ไม่ได้หมักอย่าใส่เด็ดขาดนะคะ ถ้าใส่แล้วจะเน่าทันทีนะคะ อันที่สองปุ๋ยที่เราใช้นะคะ เราจะตัวนี้จะเป็นปุ๋ยที่เป็นสารปรับปรุงดินนะคะ ตัวนี้สารปรับปรุงดินเนี่ยนะคะ เราใช้รองก้นหลุมหรืออะไรพวกนี้ได้นะ แต่อย่าใช้ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมนะคะ ใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวรากจะเน่านะคะ จากต่อมาค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้คือขาดไม่ได้คือยากันรานะคะ ยากันราที่สวนเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเซอริก บางคนบางที่อาจจะหายากนะคะ แล้วก็ดูที่ชื่อสามัญของมันนะคะ สามัญของมันก็คือฟอสอีเทลอลูมิเนียม หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วแต่นะไม่สำคัญว่าจะฉลากสีอะไร ยากันรานั้นนะคะ เป็นยาประเภทดูดซึมและก็ซึมเข้าผิวเรานะคะ มีความรุนแรงอันตรายมากนะคะ ยาชนิดนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใช้ให้สวมถุงมือนะคะ ให้สวมถุงมือป้องกันค่ะ ยากันราเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราต้องใช้ในวันที่เราปลูกก็คือ ยาเร่งราก ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่สำคัญ เป็นยาเร่งรากนะคะ และตัวนี้ก็เป็นบำรุงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนาโน ซึ่ง ตัวนาโนเนี่ยสำหรับที่สวนเองที่จะให้ลูกค้าเราจะแถมไปให้เลยสามตัวก็จะมีนะบำรุงกันลาและนาโน นาโนนั้นใช้แบบไหนอย่างไรวิธีเตรียมนะคะนาโนเราจะใช้แบบนี้ค่ะ เอาหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำในขวดหนึ่งขวดค่ะ แบบนี้นะคะขวดขนาดไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอานาโนใส่เข้าไปในน้ำค่ะ จบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปริมาณเข้มข้นจะอยู่ในนี้ หนึ่งเม็ดเราจะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งแบ่งใช้เอาถัวเฉลี่ยเอานะคะตัวนี้จะเป็นนาโนทำไมถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นนาโนเท่านั้นนะปุ๋ยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็น ไม้ล้อมต้น หน่อนะคะพวกนี้นะคะปุ๋ย ให้ไม่ได้เพราะเขากินไม่ได้รากยังไม่ออกเพราะฉะนั้นนาโนจะช่วยได้นะคะการให้อาหารทางพืชของพืชนั้นพืชกินอาหารได้หนึ่งทางดินสองทางใบสามทางลำต้นเพราะฉะนั้นเราจะให้ทางลำต้นทดแทนนะคะส่วนทางดินถ้าเป็นนาโนก็จะซึมนะคะทางดินเราก็จะใช้พวกยากะลาพวกนี้เข้ามาช่วยนะคะอันนี้สำคัญเลยนะคะ ต่อมาค่ะหลุมที่เราเตรียมนะคะ ตัวนี้เราจะลองก้นหลุมด้วยสารปรับปรุงดินเพชรสุวรรณค่ะ นะคะลองก้นหลุมได้นะทีนี้การลองก้นหลุมนะคะ อาจอบอยู่ในเอ่ย วานปุ๋ยนะคะขอให้เกลี่ยนะคะอย่าให้ปุ๋ยไปกองนะคะ ให้เกลี่ยดินค่ะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเน่านะคะปุ๋ยทุกชนิดจะมีความเค็มอยู่นะคะ ให้เกลี่ยนะคะให้เกลี่ย อ่าแบบนี้นะคะ หลุมตรงนี้เราวัดระยะมาเรียบร้อยแล้วนะคะพอดีนะคะอ่ะทีนี้ขอต้นได้เลยค่ะเรียบร้อย เตรียมต้นได้เลย ค่ะทีนี้นะคะการปลูกด้วยหน่อหรือว่าปลูกกับต้นนะคะเนื่องจากว่าต้นมีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็หน่อก็มีขนาดใหญ่นะเมื่อมีขนาดใหญ่ปุ๊บเราจะวัด ขนาดกะขนาดที่เราจะปลูกก่อนเราจะวัดจากท้ายมาหาตรงนี้เราจะนับเอากาบ แรกนะคะ ก็คือขนาดที่เราจะถมประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็กะมาค่ะแล้วก็มาดูจากปากหลุมนะคะ ปากหลุมเนี่ยเราดูจากระยะดินนะคะแล้วก็เรามาวัดดู พอเราวัดได้ระยะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เตรียมลงปลูกได้เลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเตรียมลงปลูกนั้นนะคะตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเราเอาจุดศูนย์กลางกับจุดศูนย์กลางมาอยู่คู่กันนะคะ ก่อนจะปลูกค่ะนะคะให้เราแกะผ้าพลาสติกออกนะคะ